พรรคก้าวไกลออกแถลงแล้วนะครับ จากกรณีที่มีการตรวจสอบถึงสถานะของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะนายประกันของทานตะวันตัวตุลานนท์ ขอชี้แจงว่าแม้ปัจจุบันในแง่กฎหมายพิธาไม่ได้เป็นนายประกันของคุณทานตะวัน เนื่องจากคุณทานตะวันยื่นขอร้องขอถอนประกันตัวเองเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แต่พรรคก้าวไกลแล้วก็คุณพิธาในฐานะนักการเมือง และในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่มีความห่วงใยบ้านเมืองและอนาคตของคนรุ่นใหม่รู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพรรคก้าวไกลทราบว่าการแสดงออกของคุณทานตะวันอาจสร้างความไม่สบายใจต่อประชาชนจำนวนไม่น้อย รวมถึงทำให้เกิดข้อถกเถียงเกี่ยวกับขอบเขตของการแสดงออกและเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวิธีการต่างๆในการเพิ่มแนวร่วมในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามเราจำเป็นต้องมองเรื่องนี้โดยไม่แยกขาดจากภาพใหญ่ด้วยเช่นกัน นั่นคือความขัดแย้งทางการเมืองและความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนที่ยังคงดำเนินอยู่ ซึ่งต้องอาศัยการพิจารณาร่วมกันของทุกภาคส่วนในสังคมถึงต้นตอของปัญหาและการสร้างพื้นที่สำหรับทุกฝ่ายเพื่อหาทางออกอย่างมีวุฒิภาวะและคลี่คลายความขัดแย้งในปัจจุบันซึ่งจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศไทยให้ทันโลก